กราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวที่เคารพเจริญธรรมสำนึกดีจิตอาสาทุกท่านและผู้ ร่วมสัมมนาครับสาธุ ครับวันนี้ก็ จะส่งการบ้าน
ขอแนะนำตัวเองก่อนค่ะเพื่อนร่วมรุ่นยังไม่ค่อยรู้จักกันค่ะ
อ๋อ ครับ ครับผมชื่อสุมิตชัยศรีจันดีครับอายุ 41 ปีอยู่ที่อุบลราชธานีครับ ครับวันนี้จะมาส่งการบ้านเกี่ยวกับ เรื่องความทุกข์ใจในการใช้ชีวิตประจำวันนะครับ ก็มีความ ทุกข์ใจเรื่อง มันก็หลายเรื่องอยู่แต่วันนี้จะยกตัวอย่างเรื่อง มัน เรื่องทุกข์เกี่ยวกับ ความพฤติกรรมที่แบบที่เราเองไม่ไปชอบพฤติกรรมที่คนใกล้ตัวอย่างคน ภายในบ้านของเราเองอย่างนี้ครับ อย่างเช่นว่า เห็นพฤติกรรมของลูกที่ชอบเล่นโทรศัพท์หรือว่าไม่ทำงานตามที่เราสั่งอย่างให้ไป ทำงานบ้านล้างถ้วยล้างจานหรือว่าถูบ้านอะไรอย่างนี้หรือว่าภรรยาหรือว่าลูกอะไรอย่างนี้เขาชอบนอนตื่นสายอะไรอย่างนี้ตัวเองก็จะชอบไม่พอใจเขา แล้วก็เคยฟังธรรมะอาจารย์ที่บอกว่า ไอ้กิเลสนี้มันมีพลังมีอำนาจจริงๆตอนนั้นก็ไม่เคยรู้ครับว่ามันสภาวะมันเป็นยังไง แต่พอเจอเหตุการณ์นี้ ทบผัสสะนี้ก็เลย มันรู้สึก ว่ามันมีอาการ ความไม่โล่งไม่โปร่งไม่สบายที่ ตัวเองเห็นแล้วว่า มันแปลกๆมันมี พลังอำนาจอะไรที่บังคับอยู่แต่ก็เห็นอยู่ว่า ไม่ได้อยากเป็นอย่างนั้นนะครับแต่ว่าก็ถูกบังคับอยู่กดดันเราอยู่ เหมือนมีพลังของกิเลสบังคับอยู่ ก็ เมื่อเจอแล้วเจอเหตุการณ์ที่ว่าความไม่พอใจนี่ก็พยายาม จะ ทำให้มัน คลี่คลายหรือผ่อนคลายไปก็ใช้ พยายามเอาธรรมะของอาจารย์ที่มา เรียกว่าเอามา ใช้ปัญญามาดับตรงนี้ครับ ก็พยายามพิจารณาอยู่หลายเหลี่ยมหลายมุมอย่างเช่นว่าอ๋อที่เราเจอเหตุการณ์แบบนี้ มันเป็น เราเคยทำมาอะไรนี้จริงๆก็เคยทำมานะครับเคยทำพฤติกรรมแบบนั้นกับเขามาก่อน อย่าง คนที่อยู่ภายในบ้านเรานี่แหละ หลายอย่างนี้เคยไปด่าลูกหรือว่าเคยไปด่าภรรยาอย่างนี้พอวันหนึ่งเรามาได้รับแบบนี้เราก็รู้สึก มันทุกข์เห็นความทุกข์ว่าอ๋อมันทุกข์มันทุกข์มากถูกบังคับ แล้วก็ตรวจไปว่าอ๋อมัน ไอ้ความทุกข์นี่มัน ว่ามันต้องการอะไรอย่างอาจารย์บอกว่าให้ตามหาว่าที่เราเจอทุกข์นี่มันต้องการอะไร ก็เข้าใจแล้วว่ามันต้องการให้เราผิดศีลอยากให้เราทำผิดศีลอย่างเช่น ทำพฤติกรรมไม่ดีไปอะไรนี้เราก็จัดการมันว่าอ๋อไปทำอย่างนี้มันไม่ดีนะมันผิดศีลนี่มันคือการเบียดเบียนตัวเองเบียดเบียนผู้อื่นนี่มันผิดศีลอย่างนี้ บางครั้งมันก็ทำได้บางครั้งมันก็ยอมกิเลสมันก็ยอมมันก็ลงบ้างแต่บางทีมันก็ไม่ยอม มาบางครั้งที่พฤติกรรมหลายอย่างที่เราไม่ชอบหลายอย่างอย่างคนในบ้านมา <coughs> ทานสุราอะไรอย่างนี้ เป็นคนที่อาศัยอยู่ในบ้านหลายคนนะครับ มันก็เกิดอาการอย่างนี้มันเจออยู่ทุกวันมันก็บ่อยมาก <coughs> แล้วมันก็เป็นความทุกข์สะสมอยู่ทุกวัน จะออกยังไงพิจารณาเหลี่ยมมุมเดิมยังไงมันก็ไม่ได้เราเคยมาเป็นอย่างนั้นเราเคยทำมามากกว่านั้นอะไรอย่างนี้มันบางทีมันก็ไม่ลงนะครับมันก็ทุกข์อยู่เราก็เห็นว่ามันบังคับเรามากบางที จนทุกข์มันบังคับเรามากจนบางทีเรารู้สึกน้ำตาจะไหลว่ามันบังคับเห็นถึงร่างกายว่าตอนที่มันทุกข์มากๆมันร่างกายมันจนสั่นจนอะไรอย่างนี้นะครับ ถือว่าพลังกิเลสมันแรงมากแต่ก็ไม่ได้อยากเป็นอย่างนั้นนะไม่อยากทำตามก็รู้ก็เห็นอยู่ว่ามันมีพลังตรงนี้บังคับเราอยู่นี่เราจะออกยังไงเราก็ทุกข์มาก ก็ พิจารณาใช้บทพุทธธรรมบท ทบทวนธรรมหลายเหลี่ยมหลายมุมก็ ฟังธรรมะอาจารย์เพิ่มขึ้นเรื่อยๆมาตอนท้ายนี้ก็จะมา พอได้ ตรงอาฆาตวิริยสูตรนะครับ ไอ <coughs> พระไตรปิฎกนะครับตรงนี้ ก็เลยมาเปิดหนังสือเทคนิคทำใจให้หายโรคเร็วครับก็อ่านอยู่ประจำ ก็เลยมาเจออาฆาตวิริยสูตรที่ว่า เวลาเราอาฆาตพยาบาทใครนี่ให้เจริญเมตตานะครับตรงนี้ผมช่วยผมได้มากเลย ก็ผมก็เลยเจริญเมตตาว่าอ๋อที่มันเป็นอยู่นี้เพราะว่า เราก็เลยเมตตาสงสารเขาอ๋อ ที่เขาเป็นอยู่นี้เพราะว่าเขาน่าสงสารเขาไม่รู้ เขาเกิดมาเขาน่าสงสารกว่าเราที่เขาไม่รู้ธรรมะหรือว่าเขายังหลงผิดหลังอะไรอยู่นี้มันก็ค่อยคลายใจได้มากกว่าทุกอย่างที่เคยพิจารณามาครับตรงนี้ช่วยผมได้มากเลยนะครับ ทีนี้กิเลสก็ยอมมาจนตอนนี้ก็ทุกข์น้อยลงอย่างมากเลยครับตอนนี้ ก็ดีขึ้นอย่างมากเลยครับตรงนี้แต่ก่อนมันก็ทุกวันทุกวันก็เห็นพฤติกรรมเขาอยู่ทุกวันก็อยากช่วยอยากอะไรเขาอยู่ ก็ ก็มัน เข้าใจแล้วว่าตรงนี้ถ้าเราไป ยังจะไปนี้อยู่มันก็เป็นการผิดศีลแล้วก็ได้เหลี่ยมมุมจากที่เข้าไปในห้อง สายด่วนครับมีจิตอาสาท่านหนึ่งบอกว่าอ๋อเราเปลี่ยนคนอื่นไม่ได้นะท่านบอกว่าเราไม่สามารถเปลี่ยนคนอื่นได้หรอกแต่เราสามารถเปลี่ยนตัวเองได้ ถ้าช่วยเขาไม่ได้ก็คือทำตัวอย่างให้ดูอย่างเดียวทุกวันนี้ก็ทำตัวอย่างให้ดู เราก็ทำอาหารอะไรอย่างนี้เขาก็ยังกินเนื้อสัตว์อยู่คนในบ้านบางทีเขาก็สะดุดเขาก็เห็นอ๋อมันทำไมมันน่ากินจังสีสันมันดีจังอะไรอย่างนี้อ๋อเราก็เริ่มเห็นแล้วเขาก็ เริ่มอยากจะ กินอะไรแบบเราบ้างอย่างนี้คุณแม่บ้านเดี๋ยวเขาก็เริ่มกินผักมากขึ้นเขาก็เริ่มทำกับข้าวให้มันมีผักอะไรเยอะแยะมากขึ้น เหมือนเมื่อก่อนเขาก็กินแต่เนื้อสัตว์อะไรอย่างนี้มันก็เริ่มเห็นว่ามันก็มี แรงเหนี่ยวนำขึ้น มาบ้างก็ดีนะครับ ก็ ตรงนี้ก็ เห็นว่าตอนนี้ก็จะทำความดีต่อไปอย่างนี้ตอนนี้เขาก็เห็นแล้วว่าเราพึ่งตนประหยัดได้มากตอนนี้ แทบจะไม่ค่อยได้ซื้ออะไรนะครับไปตลาดก็มี หมดแค่10 บาท20 บาทอะไรอย่างนี้ครับมีผักอะไรที่บ้านก็ ปลูกเก็บกินไปนะครับก็ ซื้อน้อยที่สุดเลยครับตอนนี้ สามารถพึ่งตนให้เขาเห็น ให้คนที่บ้านเขาก็สังเกตอยู่ว่าเอ้าไม่เห็นซื้ออะไรเลยไปอะไรก็ไม่เห็นซื้ออะไรเลยเขาก็บอกอย่างนี้ครับ เพราะว่าโอ้ชีวิตเราไม่ได้ต้องการอะไรมากหรอกเราก็เที่ยวสอนเข้าไปว่า ของที่จำเป็นมันก็มีแค่นี้แหละมีแค่มีอะไรแล้วก็กินอยู่ไป บางทีอย่าง โควิดแถวบ้านมันก็ระบาดนะ เขาก็คิดแต่จะไป ซื้อของมาตุนมาอะไรเราก็พยายามสอนเขา ถ้าวันไหนมันไม่มีเนื้อสัตว์ล่ะเธอจะทำยังไงอะไรอย่างนี้จะสอนคนที่บ้านแม่บ้านที่บ้านครับ ทีนี้เขาก็บางทีเขาก็ ไม่ชอบไม่พอใจก็ไม่เป็นไรตอนนี้ก็ไม่ได้ทุกข์อะไรมากแล้วครับตอนนี้ก็ทำตัวอย่างให้คนที่บ้านดูเยอะๆครับ ครับสาธุครับ
สาธุค่ะ จริงๆกระบวนการของการส่งการบ้านนะคะ ท่านไม่ต้องเล่าเรื่องที่ท่านสำเร็จก็ได้นะคะ เรื่องที่ท่านยังทุกข์อยู่เนี่ยนะคะคืออันเนี้ยดีแล้วค่ะ
ครับ
<laughs> คือเป็นตัวอย่างที่ดี แต่กำลังจะบอกทุกท่านว่าเรื่องกระบวนการในการเล่าเนี่ยค่ะ บางเรื่องมันอาจจะอยู่ระหว่างคาอยู่แล้วต้องการมิตรดีเนี่ยนะคะ ช่วยเหลือเนี่ยก็สามารถเล่าได้นะคะ เพื่อที่ก็คือพี่ๆหรือเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ที่มีประสบการณ์ก็อาจจะมาแบ่งปันนะคะ เพิ่มเหลี่ยมเพิ่มมุมนะคะ เพราะบอกแล้วค่ะว่าทุก เขาเรียกว่าอะไรนะคะ แต่ละเหลี่ยมแต่ละมุมมันต้องมีอาวุธที่เหมาะสมที่จะตอบโจทย์นะคะครูทำมาอาจจะตอบบางเรื่องบางราวไปแล้วบางส่วนนะคะ
ค่ะ
แต่มันยังมีเหลี่ยมมุมอื่นที่ยังเหลืออยู่นะคะ ก็เลยจะต้องหาอาวุธที่เหมาะสมนะคะซึ่งอาวุธตรงนี้ค่ะ
<chuckles>
ทางปัญญาแต่ละท่านที่อยู่ในนี้นะคะ หมู่วิธีเนี่ยอาจจะช่วยได้นะคะสำหรับคุณสุวิชัยนะ จริงๆเรามีอีกข้อหนึ่งนะ เราต้องยินดีด้วยนะว่าเราไม่ได้อยู่ในจุดนั้นแล้วเราไม่ได้เสพอบายมุขเราไม่ได้ทำสิ่งนั้นที่เหมือนเราชังอะค่ะนอกจากเมตตาแล้วเราต้องยินดีกับตัวเองด้วยนะคะ
ครับ
เพิ่มขึ้นมามันก็จะแบบ มัน <laughs> เรารู้สึกมันจะดูแบบเมตตาเหมือนนางฟ้านะถ้าพูดอารมณ์ผู้หญิง <laughs> มันจะรู้สึกอย่างนั้นเลยนะตอนแรกๆที่เราละจากเรื่องชังอะค่ะแล้วเราคิดได้ว่า เราโชคดีนะที่เราไม่เป็นอย่างนั้นแล้วแล้วก็เราก็เคยเป็นอย่างนั้นมาก่อนเนี่ยเราแบบ เราเข้าใจเขาอะค่ะนั่นคืออารมณ์แรกๆตอนที่รู้สึกเรื่องนี้ค่ะสำหรับอีกส่วนหนึ่งนะคะเป็นกำลังใจให้มากๆคือเนื้อสัตว์เนี่ยตอนที่เฉงเลิกเนี่ย แล้วเฉงกลับบ้านไปเนี่ยมันก็จะเป็นเทศกาลวันไหว้วันตรุษจีนที่เขาต้องเลี้ยงหมูเห็ดเป็ดไก่อะนะคะ แต่เราเข้มแข็งพอแล้วเราก็บอกว่าเราจะกินอย่างเงี้ย ผ่านไป2 ปีอะค่ะ ของไหว้ที่อยู่บนโต๊ะในงานเทศกาลต่างๆค่ะมีจานอาหารเจมากขึ้นเรื่อยๆอะค่ะ นะคะแล้วก็ญาติพี่น้องก็ร่วมมากินเจในวันไหว้พวกนี้มากขึ้นเรื่อยๆอะค่ะคือถ้าเรามั่นคงนับหนึ่งที่เราไปเรื่อยๆเนี่ยค่ะพลังเหนี่ยวนำตัวนี้จะเข้มแข็งขึ้นเรื่อยๆค่ะเป็นกำลังใจให้ค่ะมีท่านใดจะเสริมเติมไหมคะ
ค่ะจะเห็นได้ว่าคุณสุมิตชัยอธิบายทุกได้ละเอียดเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ท่านมีตาสายตาที่มองเห็นความอึดอัดเห็นจนบางครั้งร่างกายมีผลกระทบกับร่างกายร่างกายสั่นน้ำตาจะไหลเลยก็มีนะคะแล้วท่านได้
อือฮึ ค่ะใช่
แสดงให้เห็นถึงความที่ท่านหมั่นฟังธรรมนะคะ
ค่ะ
ทำให้โอ้สูตรนี้ ไม่โดน สูตรนี้เอามาคลายทุกข์ไม่หายไม่ลงนะคะก็อาจารย์ก็มีหลายๆสูตรให้เราเลือกใช้ แล้วสะดุดใจกับอาฆาตวินยสูตรใช่ไหมคะซึ่งคุณสุมิตชัยก็ได้มานำเสนอให้พี่น้องเราได้ฟังว่านี่พอคำนี้พอสูตรนี้โดนมากยิ่งขึ้นนะรู้สึกว่าผ่อนคลายไปได้นี่ก็คือเรื่องของการที่เราได้มาหมั่นฟังธรรมสนทนาธรรมทบทวนธรรม ใคร่ครวญไตร่ตรองธรรมนะคะนี่ก็จะเป็นทางแห่งความพ้นทุกข์ไปถึงสมาธินิมิตได้ ค่ะสมาธิของเราก็จะได้ทำให้เราบรรลุธรรมไปได้ด้วยการทำเหตุแห่งการวิมุตติทั้ง5นี้นะคะค่ะก็ขอบคุณคุณสุมิตชัยค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สาธุครับ
ค่ะ